มันคืออะไร
ขนมขนมไข่ไส้ทะลัก
ขนมไข่ไส้ทะลัก
เนี่ยเหรออุ้ย
เนี่ย
เออ
อุ้ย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 มันทะลักออกมาเลย โอ้ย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 อุ้ยน่ากินเวอร์ทุกคน น่ากินมาก อ่ะ ให้น้องกินให้ดู โอ้ยชามนี่นะทุกคน อุ้ยมันนุ่ม มันไม่ไม่เหนียวเนาะ มันนุ่มเลย
เหนียว
นุ่มเลย
นิ่มมาก
นี่นะทุกคน เดี๋ยวเราเอาไส้มันด้วย ให้ดู กินให้ดู น่ากินมาก อืม อืม จบตกไปหนึ่ง เอานะทุกคน ทุกคน ทุกคน มาดูกัน แต่แดมันคือ มันคืออะไร
เค้กไข่ยัดไส้
อุ๊ย
เค้กไข่ไส้
อุ๊ย มันนิ่มมาก
ชาไส้ชาไทย
มันนิ่มมากทุกคน นิ่มมาก อืม อร่อย อ่ะ เดี๋ยวให้น้องชิม ไส้ชาไทย ปิ้ง อ่ะ อาม <laughs> สะกดจิต ต้องสะกดจิตก่อน
กดจิตให้อร่อย
<laughs> เหมือนมาก อืม มันได้ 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 เข้ากันเลย ติ้ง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 
ไม่น่าเลย
หล่นความซะ อุ้ย โอ้ยทุกคน มันคือ มันคืออะไรเนี่ย
เค้กหน้าผลไม้รวม
หน้าส้ม
เค้กไข่
เค้กหน้าส้มเค้กหน้าฝอยทอง
โอ้โห
เค้กไข่
ที่รับรองว่าแน่นอนว่ามันไม่ใช่มาการองหน้าตาแบบนี้ก็เลยต้องลอง
โอเค เอาลองจักมาหนึ่งชิ้น
ไม่เอา
คนละชิ้นชนกัน
ไม่ไหวแล้ว
อืม
เอาไหนดี เอานี้ดีกว่า
ไม่เอา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนิ่มมากทุกคน
เค้กไข่เยิ้มๆหน้าเยิ้ม
ดูดิ นี่นะ นี่นะ น่ากินมาก
เยิ้มด้วยแยม
เนี่ย เจอกันก็อย่างนี้นะทุกคน
เนียนนุ่มลงตัว
กินจุกจุกจุก
อืม
กินจุกจุกฉีกให้หน่อย ฉีกให้หน่อย ฉีกฝั่งเดียวก็ได้
อันนี้เอาออกก่อนกินไม่ได้
ใบเตย
อืมอันนี้เดี๋ยวกินให้ดูก่อน
โอเค
อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อืม อืม
ก่อนอื่นเนื่องจากว่าเรากลัวว่ามันจะไม่ตรงกับปากเราต้องสะกดจิตมันก่อนเดี๋ยวมันดิ้นได้เพราะมันเด้งมากมันเด้ง
เด้งนุ่มมากทุกคน
หมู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 เด้งแต่ไม่ใช่อันนี้มันเค้กเด้งแล้วกินให้ดู
ส้มเด้ง เค้กส้มเด้ง
อื
อืม
ม
อร่อยมาก
อืมอืม
อู้น่ากินมาก น่ากินมาก
คือมันนุ่ม
นะ
กินกับกาแฟนะทุกคนแบบเป็นอะไรที่
หอมส้มไหม
เด็ดมากหอมแยมส้ม
หอม อือหือ
แบบมันๆนี้นะทุกคนเนี่ย
อือหือ อือหื
อื
อ
ม
อือหือ อ่ะ ไหนชี้แค่หน่อย เดี๋ยว น้องกินไปแล้ว เดี๋ยวพี่จะลองกัด สักคำหนึ่งนะคะทุกคน แค่จับก็รู้เลยว่า มันนุ่ม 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 ทุกคนดู มันนุ่ม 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 นุ่มมาก ลองกินนะ น่ากินไหมคะ นี่นะ เดี๋ยวจะลอง ลองเลย หืม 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 มันได้ ทุกคน มันได้ หอม นุ่ม อร่อย ไปลองนะ